แม่ทัพภาคที่2มีหน้าที่อยู่ชายแดนไม่ได้มีหน้าที่มาพูดอะไรพวกนี้
เออใช่ เออ
ประเทศนี้เป็นประเทศประชาธิปไตยไม่ใช่เผด็จการทหารผมแค่งงเฉยๆว่าไอ้ critical thinking มันหายไปไหนหมดฮะ
ทำไมอะเขาต้องการจะให้เกิดความภาคภูมิใจและสามัคคีของคนไทยที่หวงแหนแผ่นดิน
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
ไม่รู้
เรื่องอะไรทำความเข้าใจอะไรความสามัคคีอะไรความรักอะไร
อธิปไตยหรือเปล่าเพื่อนผืนแผ่นดินไทยอย่าให้ใครมาย่ำยี
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับแม่ทัพภาคที่2มายุ่งอะไรแม่ทัพภาคที่2มีหน้าที่อยู่ชายแดนไม่ได้มีหน้าที่มาพูดอะไรพวกนี้
เออใช่ เออ
ประเทศนี้เป็นประเทศประชาธิปไตยไม่ใช่เผด็จการทหาร
เออ
ไม่ได้มีเหตุอะไรคือเราก็เลยงงไงว่ามหาลัยเกษตรศาสตร์ครับผมก็เข้าใจว่าคนจะสอบเข้ามหาลัยนี้ก็ต้องมีความรู้นะ critical thinking ต้องมีนะ ผู้บริหารที่จัดงานนี้ขึ้นมานี่คืออะไรฮะช่วยตอบไปนิดนึงได้ไหมฮะ
ก่อนนอนขอพูดอะไรนิดนึงนะเห็นรายการหนึ่งพิธีกรสองคนที่เป็นวัยรุ่นหน่อยอะแต่ก็ไม่เชิงวัยรุ่นนะดูมีอายุแล้วน่าจะรู้เรื่องแล้วเขาพูดเรื่องแม่ทัพภาคที่สองว่าการที่ไปพูดตามโรงเรียนธรรมศาสตร์โรงเรียนนอกโรงเรียนนี่นะมันไม่ใช่หน้าที่ของแม่ทัพภาคที่สองพูดไปก็ขำไปเชิงตลกไปอะแต่ถ้าพวกเขามีอันนี้นิดนึงนะ ก็คุณครูเชิญไปผู้ใหญ่เชิญไปท่านแม่ทัพภาคที่สองก็ต้องไปตามคำเชิญถูกไหมถ้าไม่ไปคนมันจะพูดนะถ้าไม่ไปก็จะหาว่าเล่นตัวเย่อหยิ่งทหารแม่ทัพภาคที่สองเย่อหยิ่งคุณครูเชิญไปก็ไม่ไปทำเป็นเล่นตัวก็จะพูดอีกเพราะว่าคนไม่ชอบเนี่ยก็ต้องพูดไปถูกไหมเมื่อไปถึงโรงเรียนแล้วจะพูดเรื่องอะไรล่ะก็ต้องพูดเรื่องให้รักพ่อแม่ให้รักสถาบันให้รักประเทศไทยท่านก็พูดแค่นี้หรือว่าจะให้ท่านไปพูดเรื่องสู้รบกับนักเรียนหลายๆคนน่ะเหรอใส่ปืนตรงนั้นใส่ลูกปืนตรงนี้ใส่แม็กตรงนี้แล้วก็ยิงอย่างนี้อย่างนี้วางระเบิดอย่างนี้อย่างนี้เหรอมันไม่ใช่พูดออกมาได้ว่าการไปพูดตามโรงเรียนสอนให้รักชาติอย่างนี้ไม่ใช่หน้าที่ของแม่ทัพภาคที่สองมันไม่ใช่ก็จริงแต่เมื่อเขาเชิญไปก็ต้องพูดก็ต้องไปถูกไหมถ้าคุณครูเชิญพวกเธอไปพูดพวกเธอก็ต้องไปถูกไหมแต่เขาไม่เชิญไง
ทำไมอ่ะการที่แม่ทัพภาคสองจะไปมหาลัยจะไปเดินสายพูดคุยให้กับนักเรียนไปบอกให้นักเรียนรักในชาติศาสนารักในพระมหากษัตริย์รักพ่อรักแม่เนี่ย มันเป็นอะไรมากมายเหรอ กูเห็นพวกมึงพากันเป็นเหน็บไปแซะไปว่าเขาอะมามึงเดือดร้อนกันไงที่เวลาไอ้นักการเมืองไอ้นักการเมืองกูเห็นมึงทั้งถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองมาแหละนะบางคนก็ทุจริตคอร์รัปชันชาติมาแหละกูเห็นมึงพากันเดินสายทั่วประเทศเลยหน้าที่ของพวกมึงนะฮะบางคนเนี่ยไปแก้ผ้าลำเต้นอยู่นะมึงยังไปออกรายการทีวีได้เลยแล้วแม่ทัพภาคสองเขาเป็นคนมีเกียรติมีศักดิ์ศรีเขาปกป้องอธิปไตยของชาติเขาทำเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองใช่ปะคนดีๆคนดีๆเนี่ยจะเอาไปทางมหาลัยเขาจะเชิญไปเป็นวิทยาหรือว่าเอาเชิญไปเป็นพูดให้กำลังใจเด็กไปพูดให้กำลังให้ขวัญให้กำลังใจเด็กมหาลัยเนี่ยให้รักในชาติศาสนารักในพระมหากษัตริย์ปกป้องอธิปไตยของชาติรักชาติรักบ้านรักเมืองทำไมทำไม่ได้ร้อนดิ้นจะเป็นจะตายขึ้นมาซะงั้นพวกมึงเป็นอะไรมากนะฮะมึงเป็นอะไรกันไอ้นักการเมืองเนี่ยกูเห็นเนี่ยโหแฮกันเนี่ยเขาทุจริตคอร์รัปชันชาติเนี่ยกูเห็นเดินสายกันจังเลยทั้งออกทีวีทั้งเดินสายทั่วประเทศอะทำไมทำได้มึงไม่เหน็บไม่แนมึงอะหน้าที่ของทหารเนี่ยคือการปกป้องอธิปไตยของชาติดูแลชาติบ้านเมืองเขาอยู่กับประชาชนก่อนพวกมึงเกิดอีกกูจะบอกมึงให้วัดวาโรงเรียนมีแต่ทหารทั้งนั้นกูจะบอกมึงให้ก่อนมีนักการเมืองมาผุดมาเกิดอีกกูจะบอกมึงให้นะ
มีคนก็ถามมาคติประจำใจหรือแนวความคิดในการดำเนินชีวิตและการทำงานของท่านแม่ทัพเป็นอย่างไรครับ
มันไม่ค่อยมีคติ <laughs> ก็คือไม่ประมาทในการใช้ชีวิต
ครับ
นะครับทุกอย่างมันมีกิเลสทั้งนั้นแหละครับโลภโกรธหลงคติในการดำเนินชีวิตก็คือไม่ประมาทในการใช้ชีวิตแล้วก็ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีการทำอะไรต่างๆถ้าเรามีผู้ใต้บัญชาเราต้องมีคุณธรรมคนมีคุณธรรมแล้วก็มีเหตุมีผลไม่ลำเอียงคติก็คือคำสอนในหลักพุทธศาสนานี่แหละที่เรานำมาแล้วก็ให้ความเป็นธรรมแล้วก็กันเองกับผู้ใต้บัญชาเพื่อนร่วมงานทุกระดับมันก็จะได้ใจเขาแล้วก็ทำให้เนื้องานมันประสบความสำเร็จมีประสิทธิภาพดีครับ
ครับวันนี้น้องๆก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่อยู่หน้าแนวหรือแนวหน้านะครับก็มีจำนวนไม่ใช่น้อยเลยทีเดียวนะครับในส่วนที่สูญเสียไปนะครับซึ่งท่านแม่ทัพเองก็กล่าวด้วยความสะเทือนใจโดยเฉพาะเครื่องแบบหรือว่าชุดที่ท่านบอกว่าเป็นชุดที่น้องๆก็สวมใส่ในวาระสุดท้ายครับ
ใช่ มาเป็นลายพรางในสนามเนี่ยอีกส่วนหนึ่งที่ผมภูมิใจชุดนี้ผมไม่ได้แยกแยะเปอร์เซ็นต์มันเหมือนกับเพื่อนรักร่วมชีวิตในสนามรบทุกคนจะชั้นยศไหนด้วยกันก็ตามไม่ได้มีอะไรเครื่องทรงอะไรที่มัน
จะชั้นยศไหนก็ตาม
ไม่มีเครื่องประดับอะไรที่มันเป็นระยิบระยับแตกต่างกันมากสีนี้ก็เป็นสีที่เราต้องเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายด้วยกันแล้วก็หามลูกน้องขึ้นเปหามลูกน้องบาดเจ็บไปโรงพยาบาลก็ชุดนี้เป็นการสดุดีเขาในการที่เขาจะทุ่มเทชีวิตร่างกายและจิตใจเพื่อประเทศชาติแล้วก็ใส่แล้วมันมีความภาคภูมิใจในความเป็นทหารอาชีพ
อีกไม่กี่วันท่านแม่ทัพก็จะเกษียณอายุราชการแล้วครบ 60 ปีแล้วนะครับก็คงจะมีคำถามบอกว่าเกษียณแล้วท่านไปไหนบางสื่อท่านก็บอกว่าจะไปปฏิบัติธรรมนะฮะอันนี้แนวความคิดของท่านอันนี้เป็นความตั้งใจอย่างแน่แน่เลยใช่ไหมฮะ
คือแรกๆก็เป็นแบบนี้ครับแบบนี้ก็คือเป็นเราคงจะเกษียณไปตามวาระแล้วก็คือก่อนที่จะมีเหตุการณ์แบบนี้นะท่านสุธีก่อนที่แม่ทัพยังไม่มีเหตุการณ์แบบนี้คิดว่าพอแล้วไปปฏิบัติธรรมดีกว่าอยู่พอเพียงอะไรไปแต่พอมีเหตุการณ์แบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันไปอย่างนี้แล้ว
เป็นยังไงฮะ
ก็ไม่ทำไงล่ะทีนี้เขาก็อย่าทิ้งประชาชนนะไปอย่างนั้นอีกอย่าทิ้งพวกป้านะอะไรเงี้ยเราก็เอ๊ะมันยังไงหรือแต่มันก็ไม่เล่นการเมืองพอไม่เล่นการเมืองปุ๊บเราจะไปเจอพวกเขาได้ไงล่ะทีนี้
ส่งไหนฮะอย่างนี้เห็นว่าเป็นที่ปรึกษาท่านผู้บัญชาการทหารบกด้วยใช่ไหม
อันนั้นก็เป็นก็เลยออกในรูปของท่านผู้การทหารบกก็อยากให้อยู่ช่วยก็คงเป็นที่ปรึกษาแล้วก็ช่วยดูงานตามที่ท่านจะสั่งการแต่ว่าที่แน่ๆก็คือพี่น้องประชาชนมวลชนที่เป็น FC อยู่ก็คงต้องหาช่องทางในการพูดคุยกับพวกเขาให้กำลังใจซึ่งกันและกันไว้
ก็เป็นในลักษณะงานเหมือนกิจการพลเรือน
ใช่งานการพลเรือนเป็นลุงทหารกองหนุนคนนึงไปพูดคุยไปให้กำลังใจกันนะครับโดยไม่มีผลประโยชน์แอบแฝงอะไร
สุดยอดมากครับเป็นความโชคดีของกรมกิจการพลเรือนทหารบกด้วยนะฮะที่มีท่านแม่ทัพซึ่งเป็นขวัญกำลังใจนะครับไปพบปะพี่น้องประชาชนเป็นว่าลุงป้านะครับก็คงจะได้มีโอกาสได้เห็นคุณลุงแม่ทัพท่านนี้ในบทบาทใหม่นะครับซึ่งก็ยังมีหัวใจดวงเดิมนะครับผมเองเคยไปเห็นบทเพลงหนึ่งไม่รู้แม่ทัพเคยได้ฟังอย่างมีคนเขาเขียนมาให้แม่ทัพกุ้งนะครับบอกว่าแม่ทัพสองของแผ่นดินอำลาเครื่องแบบใจยังแนบอยู่กับแผ่นดินนี่คือแม่ทัพบุญศิลป์รับใช้แผ่นดินทุกลมหายใจชีวิตราชการถึงเวลาก็เกษียณไปแต่จิตวิญญาณของทหารไทยขออยู่รับใช้ตราบชั่วชีวิน
ชื่นใจมากนะ
คุณมิตรมหาชนเขาทำเขาบอกว่าจะไปมอบให้ท่านแม่ทัพ
เป็นบทเพลงเป็นเนื้อเพลงที่กินใจแล้วก็ถูกต้องเลยครับแบบนี้แหละครับ
ครับผม นี่ถูกใจโดนใจท่านแม่ทัพมากๆเลยนะครับท่านอยากจะฝากอะไรไปถึงแนวหลังที่ นึกถึงทหารแนวหน้าหรือว่าขออะไรจากประชาชนถ้าจะขอ
ก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะครับต้องขอบคุณทุกท่านเลยที่พี่น้องประชาชนที่มีความหวังดีต่อประเทศชาติบ้านเมืองโดยเฉพาะแผ่นดินไทย อยากจะให้ทหารไทยนั้นทำหน้าที่อย่างเต็มขีดความสามารถซึ่งพวกเราผมแล้วก็ลูกหลานทหารที่อยู่หน้าแนวนั้นเราได้ทำหน้าที่นั้นแล้วแล้วก็ยังคงทำหน้าที่ต่อจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายเพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องคนไทยได้เชื่อมั่นและผมต้องขอบคุณในความเป็นห่วงและความเอื้ออาทรที่มีต่อกันโดยหลายๆท่านและกลุ่มคณะต่างๆได้นำสิ่งของอุปโภคบริโภคมามอบให้เพื่อเป็นเสริมและให้กำลังใจให้กับลูกหลานทหารที่อยู่แนวหน้าผมก็น้อมรับนะครับน้อมรับของเหล่านี้ด้วยความบริสุทธิ์ใจจากแนวหน้าของน้องทุกคนแล้วก็ผมก็จะได้รีบนำของน้ำใจต่างๆเหล่านี้ไปส่งถึงน้องๆโดยเร็วแล้วก็ส่วนทหารที่อยู่แนวหน้านั้นน้องๆทุกคนมีขวัญและกำลังใจดีครับแล้วก็พร้อมที่จะทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของประเทศชาติต่อไปครับ
ครับ